สวัสดีจ้า อยู่กับช่องญาญา fishing Channel นะ ตอนนี้เราก็มาเขื่อนลำตะคองเหมือนเดิมจ้า นี่โยนเบ็ดได้4คันนะ นี่ ปลากระมังรุ่นเอ้ยชน รุ่นฝ่ามือเลยจ้ะ นี่อีกตัว งัดปุ๊บกินปั๊บเนี่ย นี่เห็นหรือเปล่าเนี่ย กินอยู่นี่นะจ๊ะ นี่แต้มหนึ่ง อยู่ในกระชังนั่นอีกแต้มหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันจ้าบรรยากาศ นู่นน้องลูกแก้วเดินเล่นอยู่นู่น นู่นก็จะมีนานะเข้ามางมหอยนะ ฝั่งนู้นก็มีนักตกปลาตกอยู่จ้ะ เราฝั่งนี้ก็ มีน้ามาอีกคนนึงอยู่ตรงนั้นเข้ามาก่อน แต่ตอนนี้ก็คือลุ้นฝนจ้ะ ฝนดำมาหมดเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อ้อมหน้าอ้อมหลังจ้ะ น้องลูกแก้วก็เดินชมวิวจ้ะ ชมวิว เนี่ยน้องลูกแก้วอยู่ข้างล่างนะ อันนี้ถ่ายให้ดูกลางหางลมเขาใหญ่เที่ยง เดี๋ยวเก็บปลาลงน้ำกันจ้ะเนี่ย ปลาคุกฝุ่น2แต้มติดจ้า มันๆ บรรยากาศตอนนี้คือฝนตกจ้า มีลมนิดหน่อย ลมเย็นๆ <laughs> เริ่มมีคลื่นแล้วจ้ะ น้องลูกแก้ว ขึ้นไปที่รถแล้วนะ รับรองน้องลูกแก้วไม่เปียกฝนจ้ะ ตอนนี้บรรยากาศนู่น เมฆฝน ฝนตกจ้าตอนนี้ <laughs> เราโยนเบ็ดได้4คันอยู่เลย อันนี้ประกอบแล้วก็วางไว้ <laughs> ยังไม่ได้โยนอ่ะปลาดึงแล้วจ้ะ ดึงกัน นี่จ้ะ ปลาที่ดึงเมื่อกี้ ปลากระมัง รุ่นฝ่ามือจ้ะ ถือว่าไซส์สวยอยู่จ้ะ ตอนนี้ฝนตกแรง <laughs> นู่นทางนู้นก็ ออกมาเต็ม โอ้ มีเรือแรงมาทางนี้ เรือแรงเรือเร็วมาทางนี้ เลี้ยวเข้าฝั่งหรือเปล่า หรือว่าจะมาทางนี้ อ๋อ เลี้ยวเข้าฝั่ง ฝนตก ฝนตกจ้า เรือแรงเข้าฝั่งแล้วจ้า เอ้ย ฝนตกแรงเลยจ้า อีก2แต้มจ้ะปลากระมัง ตอนนี้ฝนหยุดละ น้องลูกแก้วลงมาแป๊บนึงก็บ่นร้อนละ ร้อนจริงๆแหละ ฝนตกแล้วก็ร้อนอ้าวเลย ร้อนขึ้นรถตากแอร์ละ บ๊ายบายยัง
ไม่ค่ะ
โอ้เหงื่อออก <laughs> น้องลูกแก้วจะหนีไปขึ้นรถ โอ้เหงื่อออกโชกๆนี่ของเรา เดี๋ยวเราก็ตกปลาอยู่ข้างล่างคนเดียวแล้วจ้ะ น้องลูกแก้วหนีละ ขึ้นรถละ ไปตากแอร์ของเขาแล้ว ร้อนมาก ฝนตกแล้วก็ร้อน มาลุ้น ตอนนี้ก็จะอยู่ ตกคนเดียวละตกปลากระมังคนเดียวละ ปลาก็ถือว่าเข้าดีอยู่จ้ากับเหยื่อตกปลาเสกสำเร็จนะจ๊ะ ที่ร้านน้องลูกแก้วมีวางจำหน่ายนะจ๊ะ พิกัดร้านสะพานปูนตาช้างแก่งคอยร้านอยู่ติดถนนใหญ่มิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพหน้าปากทางเข้าซอยวัดหนองผักบุ้งนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาหาน้องลูกแก้วได้จ้า นี่อันนี้โยนไปกินคามือเลยนะจ๊ะสองตัว ปลาทู <laughs> ปลากามังถู เหยื่อยังไม่ละลายนะนี่โยนปุ๊บกินปั๊บจ้า เฮ้ย ปลากระมังจ้าวันนี้โอ้โอ้โอ้ฝนจะตกอีกรอบแล้วนะเนี่ย ตอนนี้น้องลูกแก้วไปลงข้างล่างละอยู่แต่บนรถแล้วจ้ะ ฝั่งนู้นก็ยัง ไม่มีใครกลับนะ ก็ยังพากันตกอยู่นี่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ฝั่งนู้นฝนตกนะจ๊ะตกแรงด้วย ฝั่งปากช่องหนองสาลาย เราก็คลื่นแรงลมแรงจ้า รอลุ้นฝนจะตกแรงแค่ไหนทางนู้นก็ตกนะจ๊ะ ที่เขา น้องลูกแก้วอยู่ห้องบนอย่างเดียวเลยจ้า ลมแรงก็ยังได้ตัวอยู่นะจ๊ะปลากระมังโอ้ย ยังไงไม่รู้จะเก็บเบ็ดขึ้นก็ มันไม่ทันอ่ะ ขึ้นลมแรงปลาเราก็มาไว้ข้างบน ไว้ในน้ำไม่ได้คลื่นแรงมันซัด หายจ้ะ ถังน้อยเรา ปลาทูจ้ะปลาทู ทีละ2ตัว คลื่นแรงลมแรงไม่สามารถตั้งกล้องได้จ้ะฝนฟ้าไม่เอื้ออำนวย มีฟ้าร้องด้วยจ้ะ เลยไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะจ๊ะ ปลาทูอีกแล้วจ้ะเหยื่อยังไม่ละลายปลากระมัง กับปลาตะเพียนจ้ะเฮ้ย หนุ่มกินอีกคันนึงแล้วจ้ะ คันเหลืองคันเหลือง อ่ะเงียบแล้ว วันนี้เจอแต่ปลากระมัง <laughs> นะฝั่งนู้นก็กลับแล้วนะ ก็ได้แต่ปลากระมังกันนี่แหละจ้ะปลากระมังปลาตะเพียนไซส์ ทอดแดดเดียวนี่แหละจ้ะ ทางนี้ก็ได้ไซส์ฝ่ามือมา 4-5 ตัว นู่นน้องลูกแก้วเดินเล่นสนุกจ้ะตอนนี้ฝนหายแล้วบรรยากาศดีจ้ะ นี่จ้า5 โมงกว่าแล้วจ้าบรรยากาศยามเย็นฝนก็มืดครึ้ม <laughs> เดี๋ยวเราเก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าจ้า นี่สรุปผลปลาของเรา วันนี้3 ชั่วโมงกว่าๆจ้า โอ้ เดี๋ยว ล้างก่อน ขอล้างก่อน สกปรก นี่ ผลงานของเราจ้าเดี๋ยวไปวางบนก้อนหินนะ นี่กับเหยื่อตกปลาเสกจ้านี่ พอได้อยู่เนี่ย ฝนก็ตก <laughs> ได้ตัวปลาอยู่จ้า ตอนนี้เรามาถึงบ้านกันแล้วนะจ๊ะ ฝนตกหนักตลอดทางเลย ดีที่เรา รีบเก็บเบ็ดหนีฝนมา ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ สรุปผลปลาของเรา <laughs> 3-4 ชั่วโมงของเราจ้าวันนี้ กับหมายเดิม ก็โอเคอยู่ ปลาไซส์ยาวมาก ปลาตัวนี้ไซส์ยาวมาก ผอมหัวโตเลย ก็นี่ก็ได้โอเคอยู่ฝนก็ตก นั่งไปเจอฝนตกอยู่สองรอบ รอบที่สามดีเก็บเบ็ดหนีกลับบ้านทันจ้ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่ผลงานเราโน่ก็ได้เยอะ พอได้อยู่กับเหยื่อตกปลาเสกสุดสำเร็จ ได้แต่ปลากระมัง ได้ปลาตะเพียนมาสามแต้ม <laughs> นอกนั้นกระมังล้วนเลยจ้านี่ กับเหยื่อตกปลาเสกนะจ๊ะ เขื่อนลำตะคอง